สวัสดีครับ ทุกคน นี่กี่โมงละแล้วกันนะ วันนี้ก็ ตื่นแต่ตีห้าครึ่งครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสองวันพุธนะครับ หกโมงยี่สิบเจ็ด วันนี้เราก็จะมา First Flight นะครับ ในการบินครั้งแรกนะครับ ของ เจ้า Red Front และน้องเปเป้นะครับ น้องซันขาหักพอดีผมให้เขาเป็นเพื่อนซีกัน จะได้ดูแลเขาเป็นพิเศษ โอเคครับ เข้ามากัน โห หลายๆวันนะ ฝนตก แฉะๆครับผม ผมก็ ที่ไม่ได้ถ่ายให้ลงให้ดูนะครับ ก็มันไม่มีอะไรครับ ผมก็ฝึก callback เหมือนทั่วๆไป แต่จะมีใส่เทคนิค ของผมเข้าไปหน่อย แรกๆก็ถือมาอยู่ดีๆก็อย่างที่เห็นในคลิปครับผม มาเองแล้ว ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง แล้วก็ฝึกก็ เรียกจากในระดับสายตาครับ แล้วก็เรียกลงจากที่สูง ดูความพร้อมในบ้านนะว่าเขาโอเคไหม ก็ เป็นนกค่อนข้างนิสัยน่ารักอยู่แล้วครับ เป็น อาจจะใหม่หลายๆสำหรับ สำหรับผมนะ คนอื่นเขาอาจจะฝึกไปบ้างแล้ว แต่ผม ตัวแรกเลยครับ นกออกมาตรงนี้ครั้งแรกด้วย ไม่รู้จะเป็นไง แต่ผมว่านก ค่อนข้างจะ บินดีนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันครับ <laughs> วันนี้ ไม่มีลมเลยครับ อ่ะ มา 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 โอ้โห The Gangster อามาโล โอ้ ออกน้ำมาครั้งแรกครับ ขออนุญาตเปิดแมสแล้วกันเนาะ ไม่มีใคร โอเค เดี๋ยวให้ยืนดู ให้ชินบรรยากาศก่อนครับ โอ้โห ขับถ่ายด้วย ก็จะบอกว่าเขาออกนอกบ้านมาครั้งแรกนะครับ ให้เขารีแลกซ์ผ่อนคลายก่อน อ่า นี่ไม่ได้อดนะ นี่มันถึงเวลากินพอดี อ๋อยัง โอเค นี่ก็ออกนอกบ้านกันทั้งคู่นะครับ ครั้งแรกทั้งคู่ ไปยัง เออแล้ว ครับ เดี๋ยวไปเอาฝูงมาบินด้วยดีกว่า ตอนนี้อยู่นู่นครับ อยู่บนคอนตัวเดียวนะ นก ฝูงนะครับ อยากถ่ายหน้าเลยง่วง ง่วงยิบหายเลย เร็วไปมา เก่งมาก นี่ครับ แก๊งซันนะครับ แล้วก็จันเจ้าอันนี้เจ้า ให้นกพี่เลี้ยง คอยดูแลนะ เดี๋ยว ปล่อยนกรุ่นพี่ครับก็มีนกเด็กด้วย แต่ไม่รู้นะ จะโอเคป่ะ เพราะคน ชอบ ชอบตีหักนะครับ หักหลบหน่อย หักมาอยู่นี่ก่อน เรามาอยู่ที่คอเขาก่อน มา เอาไปก่อน เอาไปยื่นก่อน โอ้โห เดี๋ยวรอนกพร้อมแล้วนะครับ พร้อมยังลูก เดี๋ยวไม่รู้จะมีมือถ่ายหรือเปล่านะ ถ่ายไปให้เพื่อนสมาชิกเขาชมหน่อย เดี๋ยวจัดการก่อนนั่นใคร เป้เหรอ ใช่ เขาจะถ่ายยังไงเนี่ย แดดเริ่มออกนะครับ อ่ะผมลอง ตั้งกล้องไว้แล้วกัน มันชอบตีกัน นี่แหละ นี่แหละคือจุดประสงค์ที่แบบ ไปแล้วนะครับ ไม่เห็น ไปแล้วหนึ่งรอบ ใครอะ เด็ก ไม่ทันได้เห็นเลยครับ ไปแล้วหนึ่งรอบ เร็ว ใครอะ เร็ว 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 น้องฮักนะครับ คนหางยังไม่สุดเลย เร็ว เร็ว รอแป๊บนึงนะ อ่ะหันมา เร็ว เร็วมา เร็ว หันมา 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 หนึ่ง สอง โอเค เห็นไหมครับ มันชอบตีครับ ชอบตี โอเค นี่ เชื่อผมยัง ว่ามันบินมาซัดเลยครับ เห็นไหม บินซัดเลย นกบ้านผมมันไม่ธรรมดา เห็นไหมในกล้องเห็นไหม ตีลังกาเลยครับ เชื่อผมยัง นินจาตีนะครับ เปียก ไข่ร่วงไปหนึ่ง เปเป้หรือเปล่าเปเป้เปล่า ฮะ เป้ ผมไม่อยากเหยียบข้าวเขาเลยนะเนี่ยน่าจะเป็นเปเป้นะเนี่ย แข็งนะไม่ใช่เหรอ โตจริงด้วย โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ ไม่ใช่สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงน้ำไอ้เหี้ย เด็กมันหวาน โอ้โหไอ้สัตว์ไปเถอะ ถ้ามึงจะมากัดกูเงี้ยมึงเข้าไปเถอะ กูไม่รู้หรอกตัวไหนตัวไหนเฮ้ยไอ้เหี้ยปล่อยผิด ผมปล่อยตัวผิดครับเอา ไปหนึ่งสอง ไม่บินละ เปียกด้วยเอาหล่นไหม โอเค เดี๋ยวลองดูรอบสองแล้วกันครับ อีกรอบแล้วกันครับ หนึ่งสองไป ไปตัวเดียว เปียกด้วย สัตว์เปิดกล่องผิดชีวิตเปลี่ยนเลยครับ วันนี้แหละ เรื่องราวความบันเทิง คือมันไหลนะครับ อ่ะ ขอปล่อยแบบนี้ละกัน หนึ่ง สอง ไป เปียกหมด โอเคครับ โอ้ น้องฮักนะครับ คนหางยังไม่สุดเลย เร็ว ไปเร็ว รอ ครับผม <laughs> พอดีพอดีจะปิดคลิปก็ ไม่ได้ถ่ายนะครับ พอดีแบตหมดก่อนก็ วันนี้ถือว่า ผมโอเคนะครับ นกเริ่มเข้าใจแล้ว รอบแรกจากที่ไม่ไม่เข้าใจ รอบสองดีขึ้น รอบสามรู้เรื่องเลย รู้แล้วว่าต้องทำอะไรอะไรยังไง การดูอาการนกเนี่ยสำคัญมากครับ แล้วก็ในเรื่องของ ฝูงเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยครับ เทคนิคของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ของไนท์ครับ ก็จะประมาณนี้จากประสบการณ์นะครับ ก็ก็จะต้องดูว่า เป็นยังไง นกเป็นยังไง อาการยังไง นกยังไง นกอย่างนี้ต้องฝึกยังไง นกอะไรต้องฝึกยังไงนะครับ มันจริงมันมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์นิดนึง แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ที่ดูนะครับ ที่ อยากให้ลงคลิปบ่อยๆ ที่ ติดตามกันตลอดนะครับ ก็ ครั้งแรกของน้องฮักนะครับ Red fronted macaw ก็เป็นตัวแรกของผมที่ผมฝึกด้วย ผมรอมานานแล้วมันเป็นนกที่ผมใฝ่ฝันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ก็อย่าลืม กด subscribe ก กดไลค์กดแชร์ให้นายด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งให้นายด้วยแล้วกัน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ช่วงนี้ก็จะมีเวลามาทำคลิป ให้ให้ทุกท่านดูแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณครับ